โอเคครับผมว่าขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมนะครับ PerKunGz นะผมก็วันนี้นะครับผม ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าโรกูลกันอีกแล้วนะผมก็ วันนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาเล่นนะครับผม และวันนี้ผมมาเล่นในฝั่งของกูลนะไม่ได้มาเล่นในฝั่งของ ซี จี นะ ซี ซี จี ดิไม่ใช่ ซี จี จี what the fuck ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ใช้หางทาราระอย่างเดียวนะผมยังไม่เคยเปลี่ยนหางเลยเนี่ยดูดิก็วันนี้ผมจะลองเอาทาราระมาเกรียนคนดูนะ ซึ่งผมแบบผมไม่ได้เล่นนานแล้วแหละกูนอ่ะ คือแทบลืมเลยนะตอนตอนที่ผมกลับมาเล่นนะ อันนี้ก็ผมคิดว่าผมน่าจะมาเกรียนคนนะมีคนใช้ทาราระด้วยว่ะ นี่ดูหางผมเป็นสีเขียวเห็นไหม โอ้ ขนาดสีเนี่ยยังใช้สีเดิมเลยนะผมบอกเลยนะว่าฝั่งกูลผมไม่เคยสุ่มเลยเว้ย คือกูลผมไม่เคยสุ่มเลยเว้ย เนี่ย <laughs> ยังใช้สีเดิมอยู่เลย มาวันนี้เราจะมาเกรียนคนกัน ดูก่อนเอาตัวไหนดี อ๋อลองเล่นหน่อยครับเฮ้ยทาระอย่านะอย่านะ อย่านะอ่าอ่าอ่า what the fuck มันหายไปแล้ว ผมจับเอาโอ้โหผมจะจับโอสักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดควันหน่อย ผู้ชุบ เล่นมันเล่นมันเล่นมันนี่โดนโดนตายแน่ตายแน่เชื่อผมอ่าเดทเป็นไงล่ะ <laughs> คือทาระมันโกงก็ตรงที่ว่ามันติดสถานะไฟเนี่ยแหละผมชอบนะ แล้วตอนนี้ผมเริ่มเบื่อแล้วก็ถ้าเกิดมีใครอยากให้ผมเล่นหางอื่นเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะผมสักสิบไลค์นะ แล้วผมจะอ่า อ่าใครใครใครที่อยากให้ผมเล่นหางอะไรก็เม้นเลยนะโอ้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 สแปมเจ็บอ่าเนี่ยคือมันโดนไฟผมไม่นิดเดียวมันตายแล้วเนี่ยดูเลือดผม ผมมาตายแล้วผมรีตัวดีกว่า เดี๋ยวมันมาฆ่าผมอีก ดูเราเกิดใหม่กันดีกว่า นี่โอ้โหกระโดดมาแปลงร่าง พอแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้โห อุ้ยแต่ไอ้นี่มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไปเล่นไป ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว กลับร่างก่อนดีกว่า ชื้อ อ่า มันเห็นผมว่ามันเห็นผม <laughs> มันเห็นผมมันเห็นผม <laughs> ดักด้วยได้ได้ได้ เราเตือนนายนะนายนายไม่ฟังเราเอง จับ เอ้า เฮ้ย วืด โอ้โห มันน่า มันน่าจะรู้ตัวนะ โอ้โห โอ้โห ไม่โดน ไม่โดนเลย ไม่โดนเลย จับโอดีกว่าผมมันไส้ เฮ้ย นี่มันดื้อว่ะ อึช จับยากชิบหาย โอเค ไปไป อือ จับ อืม จับพี่น้องกันเองว่ะ เฮ้ยเอ้ย มันจะจับผม อ่า ไม่ได้แดก เฮ้ย แต่สีมันสวยว่ะ มันเป็นสีดำด้วย เฮ้ย ผมจับใครมาวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้โห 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 ทำไมตัวผมมันปล่อยออกมา แต่ตามจริงเนี่ยผมว่าทาราระเนี่ยมัน มัน มันแบบมันคอมโบง่ายนะทุกคน แบบโคตรง่ายอ่ะ คือถ้าใครซื้อมาเนี่ย ผมว่า แบบใครที่เล่นทา ทา ทาคิซาวะไม่เป็นอ่ะ ลองมาซื้อทาราระเล่นดูนะ ผมว่ามันก็ดีอ่ะ มันก็ มันก็ดูโกงนะ เพราะว่ามันติดสถานะด้วย แล้วก็มันชนะได้หลายตัวด้วยนะผม โอ้โห ผมโดนทาระดักแล้ว กลับร่างแป๊บ เราน่าจะไปเลือกเกิดที่อื่นนะ เจอคูระว่ะ จับคูระ อืม คูระ เฮ้ย ทำไมคูระมันดูอึดจังวะ อะแตกอ่ะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อย่า เราเป็นพี่น้องกัน ไม่ทะเลาะกัน โอ้โห โดนลุมอ่ะ ดูดิ แม่ง อื้อหือ <laughs> นี่ นี่มันคูระที่ผมเพิ่งฆ่าไปนี่หว่า แล้วคน คนมาเริ่มเยอะแล้ว คนมาเริ่มเยอะ โอ้โห ดักด้วย เนี่ยล่ะ ผมว่ามันจะต้องมีคนที่แบบ ไอ้นี่กว่านี้นะ กลับร่างก่อน นี่ เดี๋ยวผมมาดูเป้าหมายของเรากันดีกว่า ใส่หน้ากากด้วย โอเค เฮ้ย ผมว่าเอากินคุยดีกว่าไหม คุยนี่มันน่ามันไส้ว่ะ เฮ้ย โอดีกว่า โอ ถ้าผมจับโดนนะ ฟึบ โอ้โห ขนาดนี้ยังว่าว ขนาดนี้ยังว่าวก็คิดเอา เอ้ย โดนแล้ว อือหือ ตาย เฮ้ย อือหือ โอ้โห เจ็บ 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 ไอ้พวกตัวสแปมนี่มันเจ็บนะ มันสแปมโคตรเจ็บเลย แบะ อื้อหือ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ ตายนะ ตายนะ โอ้ย โดนกระสุน ข้อเสียของทาระอย่างหนึ่งก็คือมันตัวใหญ่นะผม มันตัวใหญ่ ก็คือคนอื่นมันจะตีง่ายไง แต่ว่าข้อดีก็คือมันแดชได้โคตรเร็วเลย นะผม จับกินคุย โอ้โห ผมจับไม่แม่นเลยอ่ะ ผมแบบเพิ่งกลับมาเล่นทาระ นี่ไง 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 มาดิ มาดิ แน่จริงเอามา เอ้ย เอ้ย โอ้ย มาดิ มาดิ แน่จริงเอามา แน่จริง โอ้ย โอ้โห ผมลืมไปว่ากินคุยมันเน้นล้วงนี่หว่า มันก็เลยแบบ ตีไม่กี่ทีผมว่าตาย ได้มะ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ ตายไปซะ ตายไปซะ ไอ้ตูดเขากำลังฟาร์มอยู่ผมเห็นคนกำลังฟาร์มอยู่ ผมจะฆ่าเขา จะบูลลี่เขาอืมข้าขอโทษ วันนี้ข้ามาเกรียนคน อืมกูขอโทษนะเพื่อน อืมกูขอโทษนะเพื่อน เฮ้ยทำไมคูลาเขาดูอึดจังวะ ตายซะ ถึงข้าจะจับไม่โดน ตายเอือเนี่ยโอ้โหไฟมันแรงจริงๆนะทาร่าเนี่ย เฮ้ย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  มันทำมันมันตามมาจองล้างจองผลาญผมวะ เดี๋ยวรอรอให้มันพุ่งอะ ปึ๊บมันจะอ่ะ ปึ๊บ ไม่โดน โอ้อู้อู้แม่นเกินโอ้ลุมอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยหลบ ไปจ้าไปแล้วจ้าหนีหนีหนีเข้าตลาดหนีเข้าตลาดครับมัวบ้านงานมัวบ้านงาน โอ้มันตามมันตาม หุยชุบแดดหนีเลย โอ้โหตกไปซะ หนีก่อนดีกว่าจังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยต้องหนีละ เฮ้ยอืมทาระ อืมหมั่นไส้หมั่นไส้ทำอะไรเราไว้ทำอะไรเราไว้เอาค้างเอาตายไปดิเออเดดเอ้ยโอ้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 โดนลุมโอ้ ดูดิครับผม ดูสังคมโลกูลมันเป็นอย่างนี้ไง เอาจริงๆมันก็เป็นเพราะผมนั่นแหละที่ผมไปเกณฑ์เขาก่อนนะ แต่ว่าเกมนี้มันคือเกมต่อสู้โอ้โหแม่งมาเป็นแก๊งมะเนี่ยนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวโอ้โห โอดำ เมื่อกี้ผมว่าผมมันมันน่าจะตายอยู่แล้วนะโอถ้าไอ้นั่นไม่มายุ่งอ่ะ มานี่ อืมยุ่งเหรอยุ่งยุ่งยุ่งโอ้โหโอ้โหนวเนีย นวเนียจัดเลย อ้าวอ้าวอ้าวไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย ไม่ไหวเลย โอ้โหนี่ไงแตกหนึ่งตัวแตกหนึ่งตัว มาดิมาดิมาดิแน่จริงก็มาทาร่าเหมือนโหดอะเหมือนโหดพุ่งมาพุ่งมาพุ่งมา เอ้ยว่าวกูว่าวเหมือนกันแหละ อืมมาดิมาดิ เบงเอาเฮ้ยอ้าวไม่ โอ้โหตายเลย ถ้าเมื่อกี้โอไม่ดักผมว่าน่าจะจับโดนอยู่ เอาใหม่ <laughs> ทากิเหรอนี่ไงกูเล่นหมดกูเล่นหมดทุกคน ผมว่าผมว่ามันเริ่มรุมผมแล้ว <laughs> ผมว่ามันเริ่มรุมผมแล้ว ว่ามันมันเริ่มไม่ใช่แล้วมันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันเริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> มันเริ่มไม่ใช่แล้ว อย่างเงี้ย ทากิเหรอมานี่มานี่อืมมาดีเฮ้ยโอ้ นี่มันลุมอ่ะโอ้โหดู เขาเรียกว่าหาตีน จับทากิเอ้ยโอ้โหมันรู้มันรู้ มาดีมาดีพ่นพ่นพ่นไว้ก่อนเลยพ่นไว้ก่อนเลย อ่ามาเข้าวงเข้าวงเข้าวงเหรออุ้ยผมโดนผมโดนอุ้ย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 เจ็บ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  มามามาเบ้ง มาดิเข้าวงมาเออโอ้ลุมลุมอ่ะดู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 อ่ะดูนะ อ่ะแตก ทากิแตกไป เหลือโอเหลือโอเอาดูดูดูสองตัวทั้งสองตัวครับทุกคนดูดิ แต่โอแดงว่ะ สีแดงว่ะ ถ้าเป็นแดงนีออนนี่สวยนะ โอ้ดูลุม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 โอ้โอ้ สแปมหมอ สแปมหมอสแปมหมอสแปมหมอ ฮะ เบ้งเนี่ยโดนโอ้โหแต่ผมว่าโดนว่ะ เพราะมันสแปมพอดีนะเมื่อกี้เนี้ยมันใช้ skill F พอดีโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะผมก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะผมก็ขอสักสิบไลค์หรือสิบห้าไลค์ก็ได้นั่นแหละแล้วก็ใครอยากให้ผมเล่นฝั่งกูลอีกนะผมหรืออยากให้ผมเปลี่ยนเป็นหางอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกด sub ด้วยนะผมเราจะขึ้น สองพัน sub กันแล้วนะผมโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม